วันนี้เราจะพูดถึง ข่าวคราวของแบทแมน คนแรกๆคนแรกจากยุค 80 ไปปลายมาจนถึง 90 แบทแมนของทิมเบอร์ตันนั่นเองครับ นั่นก็คือคุณไมเคิลคีตันนะครับ แกรับบทเป็นบรูซเวนในหนังเรื่องแบทแมนแล้วก็ Batman Returns นะครับ ที่กำกับโดย ทิมเบอร์ตันครับ มันมีข่าวมาครับ ผมว่าหลายคนได้รู้แล้วได้ยินแล้วนะครับ ว่าไมเคิลคีตันที่รับบทแบทแมนหรือว่าบรูซเวนในแบทแมนกับ Batman Returns เนี่ย มีรายงานข่าวจากสื่อเจ้าใหญ่ครับว่าเจ้าตัวเข้าไปพูดคุยกับ Warner Brother เพื่อจะกลับมารับบทเป็นบรูซเวนในหนังชุด The Flash เป็นบรูซเวนในหนังชุด The Flash นะครับ จะกลับมาในบทเดิมที่ตัวเองเคยเล่นเอาไว้ครับ โดยหลังจาก The Wrap อธิบายแล้วก็ให้ข่าวไปเนี่ย Hollywood Reporter ก็รายงานต่อไปครับว่าคาดการณ์ว่าถ้ากลับมาเป็นบทบรูซเวนอีกครั้งเนี่ย คงไม่ได้มาในบทของแบทแมนเหมือนเดิมแล้ว แต่น่าจะมาในบทคล้ายๆกับ ผู้ฝึกสอนเหล่าฮีโร่ต่างๆนะครับเขาเปรียบเทียบว่า ถ้ากลับมาได้เนี่ยบรูซเวนในเวอร์ชันที่แก่ระดับแก่ประมาณเนี้ย แกน่าจะเป็นเหมือนกับแซม u อลแจ็กสันหรือว่านิกฟิวรี่ของ DC Extended Universe เลยก็เป็นได้นะครับ นี่แหละครับ ข่าวคราวนี้จะเป็นจริงแค่ไหนนะครับ ตอนนี้มันขึ้นอยู่ใน IMDb เรียบร้อยแล้วครับ ชื่อของไมเคิลคีตัน แล้วก็แสดงเป็นบรูซเวนเนี่ย แต่ยังวงเล็บว่าข่าวลืออยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ พอเป็นข่าวลือแบบนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นข่าวลือที่ มีมูลครับ ดูมีมูลของความจริงอยู่ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นความจริงมาโดยตลอดนะครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วไมเคิลคีตันในบทบาทของแบทแมนเนี่ย ก็จะไปอยู่ในหนัง The Flash ได้ยังไง มันมีโอกาสอะไรบ้าง ที่จะพาเอาไมเคิลคีตันไปอยู่ในหนัง The Flash แบบนี้ก่อนเลยครับ เบื้องต้น The Flash เวอร์ชันนี้จะเป็นการ์ตูนที่จะเป็นหนังที่ทำจากการ์ตูน Flashpoint มีการ์ตูน Flashpoint เป็นพื้นฐานนะครับ ฉะนั้น Flashpoint มีอะไร Flashpoint มีเรื่องของ The Flash ที่ใช้ความเร็วในการสร้างทางเชื่อมของ Alternate Universe Alternate Timeline เส้นเวลาที่แตกต่างกัน มีการเชื่อมจักรวาลต่างๆ ที่แยกๆกันอยู่เนี่ยเข้าด้วยกัน ด้วยความสามารถบางอย่างของ The Flash นั่นเท่ากับว่าไม่แปลกแล้วล่ะครับ ถ้าเขาจะกลับไปเชื่อมกับจักรวาลแบทแมนที่เป็นแบทแมนของทิมเบอร์ตันในอดีต นี่ถ้าเอาบรูซเวนมาได้เนี่ย ช่วยลากเอาเพนกวินมาด้วยได้ไหมครับ <laughs> ดูตลกดีนะ อ้าว นั่นแหละครับ มันก็จะดูเป็นไปได้ขึ้นมานะครับ ว่าบรูซเวนที่รับบทโดยไมเคิลคีตันเนี่ย ก็จะกลับมาแบบไม่ดูแปลกมากนะครับ หลายคนก็ถามต่อว่า อ้าว ถ้าแบทแมนคนใหม่มาแล้วแบทแมนคนเก่าจะทำยังไงล่ะ ดูไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรก ผมไม่ได้หมายถึงว่าบรูซเวนคนใหม่เนี่ย อย่างคุณเบนเอฟเฟล็กนี่ออกไปแล้วเนี่ย มันจะต้องมาแทนกันหรือว่ายังไงนะครับ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่า The Flash เองเนี่ย ในฉบับซีรีส์ก็เคยเจอกันมาแล้วครับ ยอดมนุษย์ DC สามารถมีหลายตัวได้ นี่เป็นกฎเกณฑ์ที่เขาวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ซีรีส์ The Flash เนี่ยไอ ezra miller ยังไปปรากฏตัวเลยครับ ในชุด The Flash เหมือนที่เราได้ดูใน Justice League เลย ฉะนั้นถ้า Batman โผล่มาหลายคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Batman คนเก่ากึกอย่างไมเคิลคีตันจะมีเบนเอฟเฟล็กโผล่มาจะมีโรเบิร์ตแพตติงสันโผล่มาเป็น Batman คนใหม่แล้วเจอกันหมดทุกคนเนี่ย ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกในปัจจุบันนี้แล้วครับ ยิ่งเขามีการเปิดทางเชื่อมของไทม์ไลน์ด้วย Flashpoint ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้เขาเรียกว่า Creative เปิดเลยครับ สามารถไปตรงไหนก็ได้นะครับ สามารถทำออกมาแล้วมีลักษณะไหนก็ได้นะครับ การแสดงของไมเคิลคีตันก่อนหน้านี้ผมว่า กับเรื่องนี้ผมว่าน่าสนใจยิ่งสักกว่าการที่แกจะกลับมาเป็นแบทแมนอีกครับ เพราะว่าณวันนี้เนี่ย ไมเคิลคีตันกลับมาเหมือนกับ top form อีกครั้งหนึ่งครับ มาเป็นนักแสดงคุณภาพยอดบทยอดฝีมืออีกหนึ่งคนในฮอลลีวูดเลย แกหายไปพักใหญ่นะครับ หลังจากยุครุ่งเรืองอายุประมาณ 90 ที่แกเล่นเป็นบรูซเวนนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าหายไปไม่มีงานเลยนะครับ มีแต่มันก็ปริดกระปรอย และงานต่างๆที่แกเล่นเนี่ย มันก็ไม่ได้ดังแบบตูมตามนะ ผมจำได้ที่แบบว่า โอ้โหโครมสุดๆเลยเนี่ย คือตอนที่แกเล่นไอ้เบิร์ดแมน และเบิร์ดแมนเนี่ย ถึงขั้นชิงออสการ์เลยไหมครับในปี 2014 แล้วหลังจากปี 2014 ที่แกรับบทเป็นเบิร์ดแมนเรียบร้อยแล้วเนี่ยไมเคิลคีตันก็อยู่ในโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์แบบมีศักยภาพเพียงพอที่จะเข้าชิงออสการ์ได้ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็น สปอตไลท์ในปี 2015 นะครับ The Founder ที่แกเล่นเป็นเรย์ครุกส์ที่ไปซื้อแมคโดนัลล์มานะครับ คนอะไรก็ไม่รู้เล่นเลวขึ้นเหลือเกินนะ หลังจากนั้นแกก็มาเข้าเป็นบทบาทที่อยู่ใน Marvel Cinematic Universe นะครับ เป็น Vulture คุณแอนเดรียนทูมใน Spider-Man Homecoming ครับ หลังจากนั้นก็ drop ลงไปนิดนึงฮะ กลับไปทำงานกับซี้เก่าไมเคิลทิมเบอร์ตันกับเรื่อง Dumbo ในปี 2019 ครับพอเราเห็นแกเล่นเป็น Vulture ปุ๊บเนี่ยอีกหนึ่งคำถามที่ตามมาก็คือ เออว่ะ อย่างนี้แกก็อยู่ 2 จักรวาลเลยสิ แกก็อยู่ทั้ง DC ในบทของบรูซเวนและแกก็อยู่ที่ Marvel ในบทของ Vulture แอนเดรียนทูมเลยสิ ได้ไหม คือตามหลักการเนี่ย เหมือนผมเคยเห็นเขาพูดข่าวว่ามันมีสัญญาว่าไปไม่ได้ครับ แต่ว่าแน่นอนว่าสัญญานั้นไม่สามารถใช้กับทุกคนได้ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไมเคิลคีตันไม่ใช่คนแรกครับ ที่ถ้าไปรับเล่นหนัง DC แล้วจะกลายเป็นนักแสดง 2 จักรวาล เป็นทั้ง DC เป็นทั้ง Marvel ก่อนหน้านี้มีหลายคนมากครับที่เป็นนักแสดง 2 จักรวาล เราไล่ดูกันดีกว่าครับว่ามีใครบ้างที่ 2 ใจไปอยู่มาแล้ว 2 ที่อยู่หนังทั้ง 2 จักรวาล แรนเรโนครับแรนเรโนเป็นมาแล้วทั้ง Green Lantern นะครับ Green Lantern อยู่ฝั่ง DC นะครับ ในขณะที่ เล่นเป็น Deadpool เนี่ย Marvel แต่เป็น Marvel ที่อยู่ในติ่งของ X-Men นะครับ แต่ตอนนี้กลับมารวมอยู่กับ Marvel Cinematic Universe เรียบร้อยแล้ว หรือคุณเบนเอฟเฟล็กครับเบนเอฟเฟล็กนี่ก็ Daredevil ที่เล่นก่อนเนี่ยเป็น Marvel ก่อนที่หลังจากนั้นอีกหลายปีครับ แกจะมารับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่ DC ตัวสำคัญเลยนั่นก็คือ Batman นะครับ อีกหนึ่งคนคือแฮลลี่เบอร์รี่ครับ แกเป็นแคทวูแมนมารอบหนึ่งด้วยครับ เผื่อใครลืม เป็น X-Men ก่อนนะฮะ แล้วก็มารับบทเป็น Storm ใน X-Men นะครับ นี่ก็ 2 จักรวาล โอ้โห ไม่น่าเลยเธอ <laughs> เป็น Storm ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มารับบทเป็น Catwoman ครับ บทที่ไม่ใช่แค่เธออยากลืมนะฮะ เราก็อยากจะลืมเหมือนกันครับ อีกหนึ่งคนครับ อันนี้ผมเกือบจะลืมครับว่าอยู่ 2 จักรวาล ทอมมี่ลีโจนส์ ทอมมี่ลีโจนส์เนี่ยเคยอยู่ DC มา เคยเล่นหนัง DC มารอบหนึ่งเป็นไอ้ Two Face อันนี้ทอมมี่ลีโจนส์อยากลืมครับ เพราะแกรำคาญ แกรำคาญจิมแคร์รีแกแบบจิมแคร์รีตอนนั้นมัน top form เกิน มันแบบว่าน่ารำคาญเล่นอะไรก็ไม่รู้ แล้วแกก็อยู่ marvel ด้วย แต่ไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แกเล่นเป็นนายทหารใน First Avenger นะฮะ อีกคนหนึ่งครับ ทุกคนจำได้แน่นอนครับ อันนี้พร้อมกันเลย และเป็นตัวร้ายในหนังฟอร์มใหญ่ทั้งคู่ด้วย มันเป็น marvel ทั้งคู่ อันนี้มันเป็น marvel ทั้งคู่ แต่ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่เดียวกันแล้ว ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวนึงตายห่าไปแล้ว <laughs> ไอ้ธานอสตายไปแล้ว นี่เป็นกรณีพิเศษฮะ ไม่ใช่ marvel ทั้งไม่ใช่ DC แต่เป็น marvel ทั้งคู่ แต่ตอนนั้นเป็นเหมือนคู่แข่งกันไกลๆ นั่นก็คือคุณเคเบิลนะครับ แล้วก็คุณธานอสที่แสดงโดยจอชโบรลินนะครับ นอกจากนั้นยังจะมีนักแสดงที่ประปรายครับ ไปโผล่แบบนิดๆหน่อยๆครับแซคคารีลีวายนี่ก็เคยเล่นทอแซคคารีลีวายเคยเป็น แล้วก็เอาหานักแสดงอื่นมาแทนคริสอีแวนนี่ marvel 2เรื่อง marvel 2รอบ เป็น Human Torch รอบหนึ่ง แล้วก็เป็นกัปตันอเมริการอบหนึ่งไมเคิลบีจอร์แดนนี่ก็เป็น marvel 2รอบ เป็น Human Torch เหมือนกันทำไมคนชอบเล่นเป็น Human Torch วะ เป็น Human Torch รอบหนึ่ง แล้วก็เป็น Killmonger เอริก Killmonger อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แหละครับนักแสดงที่อยู่ใน 2 จักรวาลหลายๆคนนะครับ และอย่างที่บอกครับ ถ้าไมเคิลคีตันกลับไปรับบทเป็นบรูซเวนอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง The Flash อย่างที่เขาลือกันมาเนี่ย เราน่าจะได้เห็นแกเป็นนักแสดง 2 จักรวาลอีกหนึ่งคนครับไจมอนอึนซูก็อยู่ 2 จักรวาลครับ แล้วก็ฉายเวลาใกล้กันด้วย แต่ว่าในชาแซมมันไม่เห็นหน้าเลยอะเล่นอควาแมนแล้วก็มาเล่นชาแซม เล่น Guardian of the Galaxy <laughs> เป็นพวกไอ้พวกที่ อยู่กับกัปตัน marvel อะไรอย่างนั้นใช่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  แล้วมันเข้าฉายพร้อมๆกับชาแซมด้วยมั้ง เล่นหลายเรื่องมากไอ้ไจมอนอึนซูดีมากเลย งานเยอะดีมากนะฮะชาแซม แต่เนี่ยอยู่ในชาแซมแกไม่ได้เล่นจาเลตเลโต้ จาเลตเลโต้อ๋อกำลังจะเป็นมอร์เบียส มันนักแสดงมันจะไม่เหลือแล้วนะ <laughs> นี่แหละครับ เรื่องราวของไมเคิลคีตันกับบทแบทแมนที่แกอาจจะกลับมาได้แสดงครับ มีความเห็นของผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศที่น่าสนใจ อยู่อีกหนึ่งประเด็นครับก็คือพอพูดถึง The Flash ไปแล้วเนี่ยมีคนก็พูดถึง Batgirl ขึ้นมาครับอันนี้คือผู้สื่อข่าวจาก Hollywood Reporter นะครับแกพูดต่อเนื่องมาจากข่าวลือที่บอกว่าไมเคิล คีตันจะมารับบทเป็นแบทแมนต่อใน The Flash นะครับแกบอกว่าถ้าคีตันกลับมาเป็นคล้ายๆนิกฟิวรี่ของโปรเจกต์เนี่ยโอกาสที่แบทเกิลจะมีหนังเป็นของตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสได้สูงนะครับเอารอดูครับว่าเรื่องราวของแบทเกิลที่มีความพยายามจะปั้นโปรเจกต์นี้กันมานานแสนนานผมรู้สึกว่าจอชวีดอนก็เคยมั้งใช่ไหมจอชวีดอนก็เคยมีข่าวว่าจะมาปั้นโปรเจกต์แบทเกิลนะครับจะกลายเป็นจริงหรือเปล่านะครับแบทเกิลเคยปรากฏตัวมาครั้งหนึ่งในหนังแบทแมนก็คือฉบับของโจชูมักเกอร์นั่นแหละครับ Batman and Robin นะครับได้อลิเชีย ซิลเวอร์สโตนซึ่งตอนนั้นโด่งดังมากๆนะครับมารับบทเป็นแบทเกิลแล้วหลังจากนั้นก็ ไม่ได้มีการใช้งานตัวละครแบทเกิลอีกเลยนะครับเอารอดูครับว่าจะเป็นจริงหรือไม่